สวัสดีครับช่างหนุ่มรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ Scoopy i นะครับคันนี้รถชนมานะครับก็แผงคอคดนะครับ แล้วก็แกนโช๊คด้วยนะครับทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็จะมาเปลี่ยนแผงคอใหม่แล้วก็แกนโช๊คใหม่นะครับ เดี๋ยวจะทำทีละขั้นตอนนะครับอันดับแรกเอาโซ่ซีออกก่อนนะครับก็เปลี่ยนโซ่ซีเป็นบางชิ้นนะครับไม่ได้เกือบไม่เกือบทั้งคันนะครับ ตอนนี้ก็ให้น้อง แกะอยู่นะครับรื้อให้อยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรใหม่นะครับก็ที่จะเป็นเข้าไปที่ตัวรถนะครับก็จะมีชุดไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับบางคนหน้านะครับ แล้วก็ฝาครอบหน้านะครับแล้วก็โคมไฟหน้านะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็นซีลโช๊คใหม่นะครับแล้วก็แผงคอใหม่นะครับทั้งชุดนะครับ แล้วก็แกนโช๊คคู่นะครับ เดี๋ยวตอนประกอบตอนแกะยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับ ก็เอาโซ่ซีออกมาแล้วนะครับ อันดับแรกก็ จะยิงน็อตโช๊คออก ก็จะเอาน็อตโช๊คออกก่อนนะครับแล้วก็กดโช๊คออกมานะครับ ต่อมาก็อีกข้างนะครับ ยิงออกเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นแผงคอก่อนนะครับก็ลำดับแรกก็เอาน็อตแผงคอออกนะครับ เบอร์14นะครับ ลูกป๊อกเบอร์14นะครับแล้วก็จับข้างหลังไว้นะครับ ปัญแจ17นะครับ จะมีแวนอยู่นะครับ ดูให้ดีนะครับซ้ายหน้าหลังไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ดึง เอาแฮนด์ออกครับยกแฮนด์ขึ้นนะครับ แล้วก็วางลงนะครับ ก็จะมีน็อตตัวใหญ่นะครับลำแรกนะครับเอาน็อต2ตัวนี้ออกกันนะครับ เพื่อที่จะเอาแผงคอลงข้างล่างนะครับเป็นแผงคอใหม่นะครับ แล้วก็ตีออกนะครับ แล้วก็เอามือจับข้างล่างไว้นะครับแล้วก็คลายน็อตออกนะครับให้สุดนะ แล้วค่อยๆดึงลงนะครับ แล้วก็เอาลังลูกปืนออกนะครับอันนี้เป็นลูกปืนข้อใหม่นะก็จะเอาลังตัวล่างนะครับ แล้วก็ตัวบนออกนะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยนนะครับเพราะมันแตกนะครับตัวล่างเพราะลังตัวล่างแตกนะครับ เห็นไหมครับยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมสไลด์สอง เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับ ว่าเป็นเศษหมดนะครับ ข้างๆในชนหนักนะเนี่ย ก็เป็นล้างลูกปืนใหม่นะครับแล้วก็ตัวบนตัวล่างนะครับแล้วก็เป็นแผงคอนะครับ เดี๋ยวจะตีออกนะครับเป็นแกนโชคนะครับที่ทำขึ้นมาเองนะครับเพื่อที่จะเอาล้างลูกปืนออกนะครับถ้าเรายัดขึ้นเข้าไปนะครับ จะมาพอดีกับตัวบนนะครับ แล้วก็ตีออกได้เลยนะครับ ตีประมาณนี้นะครับตัวล่างก็เหมือนกันนะครับเอาฝั่งตัวใหญ่ลงนะครับ นี่ล้างลูกปืนนะครับก็ น่าชนหนักนะครับเพราะว่ามันร้าวแตกหมดเลยนะครับ ต่อมาก็ทำความสะอาดนะครับ ตัวล้างลูกปืนนะครับตัวล่างแล้วก็ตัวบนนะครับ เช็ด พวกขี้ฝุ่นหรือว่าจระพีเก่าออกให้หมดกันนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ นี่ก็จะเป็นแผงคอตัวใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอันเก่านะครับก็ ลองดูนะครับตัวนี้มันจะเอียงมาฝั่งนี้นะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ ว่าตัวนี้มันโคดอยู่นะครับ ปกติจะตรงๆนี้นะครับแผงคอใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นแผงคอใหม่นะครับ ก็จะมาทั้งชุดนี้นะครับแล้วก็ ลูกปืนตัวล่างนะครับแล้วก็ล้างลูกปืนนะครับ ลูกปืนจะอยู่นี่นะ นี่ก็ผมก็จะตีเข้าไปที่โค้งตรงทางนะครับตัวล่างนะครับก็ใส่แบบนี้นะครับง่ายขึ้นอย่างนี้นะครับก่อนจะตีเข้านะครับแนะนำให้ทาน้ำมันก่อนนะครับ เยอะๆหน่อยนะครับ ป้องกันตัวนี้มีปัญหานะครับ ตบ แล้วก็มือลูบๆนะครับ ก็จะใช้ค้อนนะครับค่อยๆตีเข้าไปนะครับ ตีให้สม่ำเสมอนะครับ ตีเข้าไปนะป้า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  อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะตี ล้างลูกปืนนะครับเข้าไปที่ตัวทางครับเพื่อให้ เข้าไปข้างในนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เข้าสุดแล้วนะครับ เข้าสุดแล้วนะครับต่อมาก็ตัวบนนะครับ ตัวบนก็ทาน้ำมันก่อนนะครับรอบๆนะครับ แล้วก็ตีเบาๆนะครับ อันนี้ยังลงไม่สุดนะครับเดี๋ยวจะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็วางตรงๆนะครับแล้วก็ตีเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่ลูกปืนนะครับ ตัวบนนะครับ ก่อนจะใส่นะครับ เอาจระปีมาทาก่อนนะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราใส่จระปีเยอะแล้วนะครับ ก็เอาลูกปืนใส่เข้าไปนะครับ ลูกปืนมันจะโก่งๆนะครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ ต่อมาก็ใส่ลังนะครับ ตัวบนนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ต่อมาก็แผงคอนะครับ ก็ใส่จระปีนะครับ ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ ใส่จระปีเข้าไปนะครับ ถ้าพอประมาณก็พอแล้วนะครับ ตัวนี้ล้างตัวบนนะครับ เพราะมันติดกับตัวทางอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็จับไว้ตัวบนนะครับล้างตัวบนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ น็อตตัวบนนะครับ ทาสุดแล้ว ค่อยๆตีเข้าไปนะครับ ไม่ต้องตีแรงมากนะครับ ใช้ความรู้สึกนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเปิดก็พอนะครับ แล้วก็ลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะครับ ว่าคอปกติไหมนะครับ แล้วก็ลองยกดูนะครับ ถ้าเกิด ไม่ล้มหรือว่าไม่ฝืนมากก็ ถือว่าได้แล้วนะครับ ตีเบาๆนะครับ ถ้าเกิดน็อตไม่ไปก็พอแล้วนะครับแล้วก็หมุนดูอีกทีนะครับ ถ้าไม่เปิดหรือว่า เรายกลงนะครับ ถ้าไม่เปิดแล้วยกแล้วไม่หลวมก็ได้แล้วนะครับ ต่อมาก็ล็อกน็อตตัวบนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้นะครับ แผงคอนะครับ ต่อมาก็ใส่แฮนด์เข้าไปนะครับ ที่ตัวรถนะครับ ก็ที่ตัวแผงคอนะครับ ก็จะมีน็อตหนึ่งนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวหน้ากับตัวหลังไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้านะครับ ใส่เข้าไปปั๊บแล้วตัวที่โค้งๆอย่างเงี้ย ก็จะมีร่องอยู่ข้างหลังนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หมุนเข้านะครับ ต่อมาก็ยิงน็อตนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ แผงคอก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะมาเป็น แกนโช๊คหน้านะครับ ได้ก็เอาซีลกันฝุ่นขึ้นมาก่อนนะครับ ค่อยๆงัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่เจ็บนะครับ เพราะไม่ใช่มือผม เอาซีลกันฝุ่นขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่ข้างในนะครับเอากิ๊บล็อกออกมาก่อนนะครับ เอาซีลกันฝุ่นขึ้นมานะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เอาขึ้นมาเสร็จนะครับแล้วก็เอากิ๊บล็อก ขึ้นมาก่อนนะครับ กิ๊บล็อกซีลกันน้ำมันนะครับ อีกตัวนึงก็เหมือนกันนะครับ เอากิ๊บออกมานะครับทั้งคู่นะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับสองตัวนะครับ แล้วก็เอาวางไว้ก่อนเอาน็อตตัวล่างออกนะครับ นะครับแล้วก็จะเอาฝาปิดตัวบนนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับนี่ก็ทำขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับแล้วก็ยัดลงไปนะครับแล้วก็กดฝาตัวบนนะครับกดลงไปนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ เห็นไหมก็จะมีกิ๊บอยู่ข้างในนะครับ เอากิ๊บออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นกิ๊บตัวเล็กๆนะครับกลมๆนะครับ เสร็จแล้วก็คลายนะครับแล้วก็เอาฝาปิดตัวบนออกมานะครับ แต่อย่าเพิ่งเอาสปริงออกมาครับงายขึ้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาน็อตตัวล่างออกนะครับหกเหลี่ยมนะครับถ้าเราสปริงออกเนี้ยตัวในมันจะหมุนตามนะครับแล้วก็เอาออกนะครับ ก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนี้นะครับหน้าตาแล้วก็จะมีแหวนทองแดงนะครับแหวนกันน้ำมันนะครับ ต่อมาก็เอาซิ้นนะครับซิ้นกันน้ำมันออกมานะครับนี่ก็เครื่องมือพิเศษนะครับ แล้วก็งัดซิ้นขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้วางตรงบ่า ออกมานะครับก็เสร็จแล้วจะมีแหวนนะครับตัวใหญ่นะครับ แหวน รองตัวล่างนะครับ แล้วก็ต่อมาก็อีกข้างนะครับก็เหมือนกันนะครับ เอาฝาปิดตัวบนออกนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็กิ๊บออกก่อน กิ๊บออกมาแล้วก็เอาฝาปิดตัวบนนะครับ ต่อมาก็ง่ายขึ้นนะครับ เอาน็อตหกเหลี่ยมนะครับออกนะครับ มนนะครับมนออกนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับหกเหลี่ยมนะครับมีแหวนตัวหนึ่งนะครับ ต่อมาก็ค่อยๆเอาออกนะครับเอาสปริงออกกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ลูกสูบโชคนะครับแล้วก็จะมีสปริงตัวเล็กนะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ต่อมาก็เอาซิ้นนะครับซิ้นกันน้ำมันออกนะครับเอาผ้ารองก่อนนะครับ ตัวกระบอกโชคเป็นร้อยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีแหวนนะครับ แหวนเหมือนเดิมนะครับตัวในก็เอาออกหมดแล้วนะครับก็จะมาทำความสะอาดนะครับจะมาล้างนั่นเองนะครับ ล้างพวกสิ่งสกปรกนะที่อยู่ในกระป๋องนะครับล้างออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วจะมาประกอบให้ดูนะครับ ว่าเติมน้ำมันเท่าไหร่ยังไงนะครับมันล้างทำความสะอาดนะครับก็ใช้น้ำมันเบนซินนะครับก็จะออกง่ายกว่านะครับพวกคราบพวกอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็ล้มเปล่านะครับ นี่ก็จะเป็นแกนโชคอันใหม่นะครับ แล้วก็ซีลกันน้ำมันนะครับ แล้วก็ซีลกันฝุ่นนะครับ ก็จะอยู่ในถุงเดียวกันนะ สองข้างนะครับ แล้วก็น้ำมันโชคนะครับ ของ Honda นะครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแกนโชคตัวใหม่นะครับ ก็จะมาสอนวิธีประกอบโชคหน้านะครับ ก่อนอื่นนะครับทาน้ำมันก่อนนะครับ ตรง ทาน้ำมันตรงกระบอกโชคนะครับ ข้างในนะครับ ป้องกันซีลมีปัญหานะครับ ก็ไม่ต้องทาเยอะมากนะครับ อีกตัวก็เหมือนกันนะครับทาน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนจะประกอบซีลกันน้ำมันนะครับ ต่อมาที่ตัวซีลก็ทาน้ำมันด้วยนะครับลูบๆนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ เราทาแล้วก็ลูบๆนะครับ ซีลมันจะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งข้างบนที่เรียบๆนี้นะครับ ตัวบนนะครับ ก็ลงอย่างนี้นะครับ ตัวล่างจะไม่เรียบเท่าไหร่ครับ ตัวล่างจะเป็นตัว ป้องกันน้ำมันออกมานะครับต่อมาก็จะใส่แหวนลงใส่แหวนเข้าไปก่อนนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ต่อมาก็ใส่ซีลนะครับซีลเข้าไปนะครับ ก็จะมีลูกป๊อกนะครับเบอร์30นะครับ มาวางนะครับค่อยๆตีลงนะครับตีซ้ายตีขวานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆตีนะครับ ถ้าเห็นร่องกิฟนะครับตัวไหนก็พอแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับตีเข้าไปก่อนนะครับ ก็ตีให้สม่ำเสมอกันนะครับ อย่าให้ชิ้นมันเอียงนะครับ ถ้าเห็นร่องกิฟก็พอนะครับ ก็จะมีร่องกิฟนะครับร่องเล็กๆนะครับต่อมาก็ใส่กิฟนะครับกิฟล็อกนะครับ ใส่กิฟล็อกนะครับใส่เข้าไปนะครับก็จะมีร่องของมันนะครับ แล้วก็มือกดลงไปนะครับ ถ้าสุดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อีกตัวก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็วางไว้ก่อนนะครับต่อมาก็แกนโชคนะครับ ก็จะมีลูกสูบนะครับแล้วก็จะมีสปริงตัวเล็กนะครับปล่อยลงเข้าไปในรูแกนโชคนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ใส่สปริงนะครับ ก็จะมีฝั่งถี่แล้วก็ฝั่งห่างนะครับเอาฝั่งถี่ลงนะครับ ไม่ต้องนะแล้วก็ใส่ลงเข้าไปในกระบอกนะครับ ทำไมถึงใส่สปริงไหมครับเพราะกลัวเวลาเราใส่น็อตตัวนี้มันจะใส่ยากนะครับ ไม่งั้นตัวนั้นจะหมุนตามนะครับ ต่อมาก็เล็งนะครับถ้ารูมันตรงก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตหกเหลี่ยมนะครับก็จะมีแหวนทองแดงครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนเข้าให้สุดก่อนนะครับ สุดแล้วก็ล็อกนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วข้างหนึ่งนะครับต่อมาก็จะมาต่ออีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ลูกสูบนะครับเหมือนเดิมนะครับแหวนสปริงตัวเล็กนะครับปล่อยลงเข้าไปในกระบอกสูบนะครับ ต่อมาก็ใส่สปริงนะครับเอาฝั่งถี่ลงนะครับ แล้วก็มือจับไว้นะครับเพื่อไม่ให้สปริงออกมาครับแล้วก็ยัดเข้าไปในกระบอกสูบนะครับ ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ดูนะครับถ้าตรงแล้วก็ใส่น็อตเลยนะครับ อย่าลืมนะครับต้องมีแหวนนะครับแหวนต้องแรงนะครับกันน้ำมันนะครับ หมุนค่อยสุดก่อนนะครับแล้วค่อยล็อกนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาใส่น้ำมันโชคนะครับ อันนี้น้ำมันโชคนะครับก็จะตรงอยู่ประมาณ64 ซีซีนะครับบวกลบ 1.0 นะครับ ก็เติมเข้าไปนะครับค่อยๆเติมนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ถ้าเติมเสร็จแล้วนะครับไล่อากาศก่อนนะครับ ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ใช้ความรู้สึกนะครับถ้าเกิดว่ามันเหนืดก็พอแล้วนะครับก็ดึงขึ้นดึงลงอย่างนี้นะครับอันนี้วิธีไล่อากาศนะครับ ต่อมาก็ใส่ฝาปีกนะครับตัวบนนะครับก็จะมีโอลิงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก่อนจะใส่ท่าน้ำมันก่อนนะครับอันนี้ทาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาวางนะครับวางนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับเรากดลงไปนะครับ แล้วก็เอามือล็อกไว้นะครับ แล้วก็จะมีร่องกิ๊บเหมือนเดิมนะครับร่องกิ๊บตัวนี้นะครับใส่เข้าไปตามร่องมันนะครับ แล้วก็อะไรกดลงไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับแล้วก็ออกนะครับ แล้วก็ลอง กดดูนะครับ ว่า คล่องโตไหมนะครับ แล้วก็มาเช็ดเอาผ้าเช็ดนะครับพวกเศษน้ำมันเล็กๆนะครับต่อมาก็ใส่สิ้นกันฝุ่นนะครับ กดลงไปตรงๆนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะมาใส่อีกข้างนะครับเติมน้ำมันเท่าเดิมนะครับ ข้างละ64นะครับบวกลบ 1.0 นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องรีบนะครับ ตอนนี้ก็ไล่อากาศอยู่นะครับ ถ้ามันเหนืดก็พอนะครับเหนืดมือนะครับดึงขึ้นดึงลงนะครับ ก็ใช้ความรู้สึกนะครับถ้าเกิดได้ก็ใส่ฝาปิดตัวบนนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือพิเศษนะครับกดลงเข้าไป ถ้าเห็นร่องกิ๊บก็พอนะครับแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปนะครับ ต่อมาก็ใส่ซีลกันฝุ่นนะครับ ก็กดลงไปตรงๆนี้นะครับแล้วก็มือกดนะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะประกอบเข้าไปที่แผงคอนะครับ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ อีกข้างนึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเราใส่อีกข้างนะครับแนะนำให้ใส่แกนโช๊คก่อนนะครับแล้วก็หมุนก่อนนะครับถ้าเกิดว่า เพลาล้อนะครับหมุนแล้วมันคล่องตัวนะครับหรือว่าแกนโช๊คสองข้างนะครับระยะมันเท่ากันแล้วนะครับ ถ้าเกิดคล่องอย่างนี้นะครับหมุนแล้วมันลื่นๆนะครับ ก็ใส่น็อตตัวบนนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับก็จะมาใส่บังโคลนหน้านะครับ มาก็จะใส่ล้อนะครับล้อหน้านะครับ ใส่ล้อเข้าไป
แก้จนแก้ไม่ได้แล้วอ่ะ แก้เข้าศูนย์ก็กลัวไอ้เหี้ย คือตัวเองทำไม่ได้แล้ว
ก็จะประมาณนี้นะครับ Scoopy นะครับ ใส่ล้อใส่ เบรกหน้าก็จบแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็เปลี่ยนแผงคอใหม่โชคหน้านะครับที่เหลือผมจะไม่ถ่ายแล้วนะครับก็จะมาประกอบโซ่ซีนะ ก็เปลี่ยนโซ่ซีด้วยนะครับก็ประกอบนะครับ Scoopy นะครับ